อมรินทร์ทีวี
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าให้แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ถ้าหนูมีตังค์เมื่อไหร่เนี่ยหนูจะไปหาแต่ทุกวันนี้หนูก็ไม่มีไปหา
เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวพี่เต้ยกับพี่เมย์จะช่วยปอเองเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อ
ตอนนี้ลูกสาวไม่ได้อยู่ที่หาดใหญ่
อยู่ไหนครับตอนนี้
อยู่อุบลราชธานี
บ้านไหนอยู่ไหนใจเย็นนะ
ปอ
ความหวังอีเต้ยอีจันสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของสองพ่อลูกที่พลัดพรากจากกัน ยี่สิบสอง ปีครับเขาตามหากันเจอเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแต่เชื่อไหมครับทุกวันนี้สิบกว่าปีผ่านไปแล้วเขายังไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยเพราะความจนเป็นเหตุครับ มากที่สุดก็ทำได้แค่วิดีโอคอลเห็นหน้ากันผ่านทางออนไลน์ ภารกิจอีเต้ยอีจันวันนี้ก็เลยเป็นการนำพาลูกสาวจากหาดใหญ่สงขลาไปหาคุณพ่อที่อุบลราชธานี ลูกสาวเนี่ยไม่มีตังค์ที่จะนั่งรถไปหาคุณพ่อที่อุบลส่วนคุณพ่อที่อุบลก็ไม่มีตังค์มากพอที่จะไปหาลูกสาวและอีกอย่างคือคุณพ่อพิการครับก็เลยไปหากันและกันไม่ได้อีเต้ยอีจันคือหน้าที่แล้วครับหลังจากนี้ย่นระยะทางจาก หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรย่นระยะเวลาจากสิบปีที่มันกำลังจะก้าวไปเป็นสิบเอ็ดปี ให้เหลือศูนย์วินาทีและพาลูกสาวไปกอดคุณพ่อได้อย่างแนบสนิทใจ สิบปีที่รอคอยของน้องปอกำลังจะได้เจอคุณพ่อติดตามพร้อมกันกับอีเต้ยอีจันครับ
จำหนูได้ไหมหนูลูกพ่อนะน้องบอกว่าลูกคนโตพ่อไงชื่อปอจำได้ไหมแกว่าจำได้ ถ้าหนูมีตังค์เมื่อไหร่เนี่ยหนูจะไปหาแต่ทุกวันนี้หนูก็ไม่มีไปหา
เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวพี่เต้ยกับพี่เมย์จะช่วยปอเองเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อพี่รับปากเดี๋ยวพี่จะพาไป
ความพลัดพราก ยี่สิบสอง ปี ที่มีกำแพงความจนขวางกั้น น้องปอเด็กสาวผู้ที่มีหัวใจเต็มไปด้วยความฝันและความทะเยอทะยานจะได้เจอพ่อสักครั้ง หลังตามหากันเจอมากว่า สิบ ปี แต่ไม่ว่าจะเก็บหอมรอมริบเท่าไหร่ ความพลัดพรากก็ไม่เคยหยุดเดิน เพราะคำว่าเงินคือตัวแปรสำคัญที่กำหนดให้เธอยังเจอพ่อไม่ได้นะครับ วันนี้อีเต้ยอีจันสานต่อความฝันนั้นออกค่าตั๋วเดินทางให้น้องปอบินลัดฟ้าจากหาดใหญ่ มาเตรียมขึ้นรถไฟขบวนแห่งความคิดถึงไปหาคุณพ่อที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วครับ ถึงเวลาแห่งความหวังแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบบ่ายสามโมงหลังจากที่เคส เอ้ยหลังจากที่เครื่องบินของน้องน้องปอ delay ไป
ต่อ
เดี๋ยวน้องจะบินมาถึงที่ดอนเมือง
ประมาณสามโมงไม่เกินสามโมงครึ่งอะโดยประมาณ
ครึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวไปรับน้องที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกมาถึงที่นี่ flight แรกก็ delay เลยนะจ๊ะ
ได้
แต่ว่าเราจองเผื่อไปแล้วตั๋วรถไฟไปอุบลราชธานีออกประมาณสามทุ่มยังพอมีเวลาอยู่
สามทุ่ม
แต่ ไม่ delay แล้วเนาะเพราะว่าน้องมาแล้วเนาะ
ใช่ต้องต้องดีเลย์ไม่ได้แล้วล่ะ
อ่า เออเห็นลูกเพจคอมเมนต์บอกว่าที่ใต้ฝนตกหนักมาก
<laughs> ฝนตกหนัก
ใช่ไหมที่นี่ก็ครึ้มครึ้มมาแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยว ไปรับน้องก่อน แล้วก็มาคุยกันที่ออฟฟิศก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเดินทางไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ แล้วก็นั่งรถไฟไปที่อุบลราชธานี น้องไม่ต้องนั่งตู้ชั้นสามแล้ว วันนี้อัปเกรด อัปเกรดความหวังให้เป็นตู้ชั้นสอง
อ่า
ตั๋วนอนยาวๆไปเลยที่ วารินชำราบปลายทางนะครับ
วาริน
เดี๋ยวจะไปเจอคุณพ่อกันไป
โอ้เป็นไง โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ก่อน โอเคทักทายกับพี่เต้ยหน่อยเร็ว
ไหนเป็นไง มากอดทีสิโอ้ยคนเก่ง คนเก่ง คนเก่ง ตื่นเต้นไหมลูก มาไม่ถึงเก่งมากเลยนะเนี่ย นั่งเครื่องบินมาครั้งแรกใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่คุยกันดีกว่าเดินไปคุยไป แต่ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างบอกพี่เต้ยหน่อย ดีใจจะได้เจอคุณพ่อแล้วเนาะสิบปีนะเองแข็งแกร่งมากเลยเนาะเออเธอเจอคุณพ่อแต่ในในออนไลน์ใช่ไหมลูก เออโอเคโอเค เดี๋ยวพี่เต้ยพาไปหาเลย
เปิดรถเปิดรถน้องเออเออมีแองก่อนมีแองก่อนเออ
เออนั่น
อ่ะต่อขึ้นไปทางในเลยคนเดียวเออแค่นั้น
ผู้เหนือละ
มันว่าอู้เหนือดีกว่า
สวัสดีค่ะพี่ตุล อันนี้ คนขับรถไปส่งเรานะคะแต่ว่าในรถตู้คนเต็มมากเลยค่ะหนูไปนั่งตักพี่ตุลได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
ทำไมวันนี้กลับบ้านดึกจังเลยคะพี่ตุล
รอไปส่งเต้ยคุณพูดไป
อ๋อ
ครับเราไปส่งเต้ย
อยู่ด้วยกันเลยคืนนี้
หลังรับน้องปอจากสนามบินแล้วเราก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟกันต่อเพื่อเดินทางไปที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ขอบคุณนะคะ ไหวด้วยไหวด้วยอีกอ่านทุกอย่าง
เออ อีสานวัฒนา ยี่สิบสามอุบลราชธานีเวลาสามทุ่มห้านาที
เขาเรียกขึ้นเครื่องแล้ว <laughs> ไม่ใช่ เรียกเรียก boarding แล้วจ้ะ รถไฟเรียก boarding แล้ว
กำลังเดินกำลังเดิน
นี่ขบวนที่ยี่สิบสามจริงเหรอ ปอเร็วๆเดินปอ
ไม่น้องรีบแล้วมันเดินได้เท่านี้
อ๋อมันเดินได้เท่านี้ น้องรีบแล้วน้องรีบแล้วมันเดินได้เร็วเท่านี้ แล้วจ้าขบวนที่เก้า
นี่คันเก้าใช่ไหมครับเก้าครับเดี๋ยวขวาขอบคุณครับ
ขบวนรถไฟแห่งความคิดถึง ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสถานีบางซื่อปลายทางสถานีวารินชำราบ จาก ยี่สิบสอง ปีที่พลัดพราก สิบ ปีที่รอคอย เหลือเพียง เก้า ชั่วโมงที่น้องปอกำลังจะได้เจอคุณพ่อแล้วนะครับ
จะไปนอนแล้วจ้ะ
ตื่นลูก Good morning <laughs> ตื่นลูก Good morning ไปเก็บที่นอนแล้วลูกไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาหน่อยนะ Good morning Good morning เออเออ Good morning
ถ้าครูพลาดขึ้นมาทำไง
อะไรนะ เอา
นอนหลับไหมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
โอ้น่าจะหลับดีอยู่
หลับ
หลับสนิท
แต่พี่ก็หลับสนิทเหมือนกันนะโอ้โห
เหรอ
อ่ะไปล้างหน้าล้างตานะลูกนะ
โอเค
แสงแดดยามเช้ากับขบวนรถไฟแห่งความหวังกำลังจะจอดที่ชานชาลาในอีกไม่ช้า น้องปอเข้าใกล้คุณพ่อมากขึ้นเรื่อยๆระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรระยะเวลา สิบ ปีที่รอคอยใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วล่ะครับ
นี่คุณพ่อรู้ยัง
ยังค่ะ
ไม่รู้แน่นะโอเค
แต่ว่าแปดโมงเขาว่าเขาจะไม่อยู่นี่แหละหนู
เขาไปไหนอะ
เทศบาลนี่แหละเขาจะมาให้ไปขนของกลับบ้าน
มาเลย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น